สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุก KRsmartCar นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็น Mitsubishi Triton นะครับคันนี้ได้เป็น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้พิเศษเลยนะครับผมได้เป็นสีส้มดำนะครับเป็นตัวพิเศษนั่นเองนะครับผมคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเราเปิดราคาที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าให้ดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับผม อ่าคันนี้ก็จะได้เป็นตัว สองจุดห้า GLX นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวพิเศษ เพราะว่ามันจะเป็นสีดำตัดกับสีส้มนะครับ ขออภัยครับ สีส้มตัดกับสีดำนะครับ อ่า พวกชุดกระจังหน้านะครับ ผมจะเป็นดำเงาหมดเลยนะครับ ซึ่งก็จะรับตั้งแต่หลังคากระจกข้างอ่ามาถึงตรงด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็มีชายล่าง ให้อีกด้วยนะครับ อ่า ในกล้องมันอาจจะมองออกแดงๆ แต่ว่าตัวจริงมันเป็นสีส้มนะครับคุณลูกค้า อ่าแล้วก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก อ่า อยู่ในโคมใหญ่ๆเลยนะครับ มีงานโครเมียม ตัดเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มาดูกันที่ด้านข้างนะครับผม อ่า โฉม New Triton นะครับ เขาก็จะทำโป่งล้อที่ ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ทางที่ว่าเป็นตัวเตี้ยนั่นเองนะครับ อ่า คิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อสีดำนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นคิ้วล้อพลาสติกนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ อ่า ส่วนเรื่องล้อแม็กนะครับ จะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ แต่ว่าจะเป็นแม็กดำ อ่า เป็นแม็กดำเงา นะครับ อ่า ยางก็เป็นยางเดิมติดรถเลยนะครับผม บิดโตน ยางศูนย์ ทุกอย่างนี่เป็นของจากศูนย์หมดเลยนะครับ อ่ากระจกข้างนะครับผมจะเป็นสีดำเงานะครับ มีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกให้เรียบร้อยนะครับผม อ่า แล้วก็มือเปิดก็จะเป็นมือเปิดดำเงาเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้เขาไม่ได้ใส่กันสาดตั้งแต่ทีแรกมานะครับ อ่า ก็ดีไซน์ข้างในนะครับผมก็จะมีเป็นสีสีดำกับสีเทาอ่อนๆนะครับ ที่ว่าดีไซน์ตัดกันนะครับ อ่า ส่วนเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรต่างๆนะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีเคลมมาอย่างแน่นอนนะครับ ตามหัวน็อตตามรอยมาร์กจุดต่างๆ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
นี่ไม่ใช่สนิมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สนิมนะครับ เป็นเป็นสีที่ว่าเขาแต้มมานะครับ
แต่ว่าตัวจริงเนี่ยสีจะเข้มกว่า
อ่า ก็คือในกล้องเนี่ยมันจะออกไปทางแดงๆนะครับ แต่ว่าตัวจริงสีมันจะเป็นส้มสดๆเลยนะครับ นี่ออกส้มๆแดงๆ น้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือสีส้มนะครับ อ่าหลังคานี่คือ เงามากเลยนะครับผมสีดำเงา อ่า สะท้อนให้เห็น ป้ายเลยนะครับคุณลูกค้าอาจจะตกใจว่าเอ้ยเอาอะไรมาแปะหลังคา <laughs> นะครับ อ่า ที่นั่งด้านหลังนะครับ พนักพิงจะเป็นงานผ้าเดียวกับเบาะนะครับผม ส่วนเบาะนั่งจะเป็น งานหนังนะครับ อ่านี่เลยเบาะนั่งก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม แล้วก็พื้นด้านหลังนะครับผมจะเป็นเป็นอะไรเขาเรียกว่านะเป็นพรมปูเฉยๆนะครับก็คือตรงรุ่นเลยเขาจะไม่มีผ้ายางมานะครับผม อ่าเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำตัดกับสีเทานะครับ อ่าส่วนเรื่องออปชันด้านในเรื่องอะไรเดี๋ยวเราอธิบายกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ก็ให้ดูจุดต่างๆไปก่อนนะครับ อ่าด้านนี้ก็มีถุงลมนิรภัยให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับผม อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวมาดูสีรถด้านหลังกันต่อนะครับ สีก็ได้เดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้าบางๆเลย ก็เรื่องล้อก็ทั้งหมดสี่ล้อเหมือนกันนะครับเป็นล้อดำเงาทั้งหมดแล้วก็จะเป็นยางเดิมจากศูนย์เลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นดีไซน์เป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นช่วงเว้าช่วงนูนอะไรพวกนี้ นะครับ อ่าโอเค มาดู ในกันต่อก็จะมีอาจจะมีบ้างนะครับผมร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวขัดอะไรก็ดีขึ้นนะครับผม ก็จะมีกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายก็จะเป็นกันชนจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับตัดกับ สีเงาๆนะครับอันนี้เป็นดีไซน์จากศูนย์เขาเลยนะครับ อ่าแล้วก็พวกโลโก้พวกอะไรต่างๆนะครับจะเป็นงานโครเมียมแล้วก็มือเปิดด้านท้ายนะครับจะเป็นมือเปิดยาวๆแบบนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับมีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ แม็กไลเนอร์ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับผมอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นแม็กไลเนอร์แท้จาก Mitsubishi Motor เลยนะครับ โอเค
นี่มีทำท่อไหมคะ
คันนี้ก็มีลูกค้าเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนท่อมานะครับผมเป็นท่อเลส นะครับเป็นท่อเลสเอ่อลงที่หน้าเพลานะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังมากเพราะว่ายังเป็นเครื่องยนต์เดิมๆอยู่นะครับเรื่องกำลังอัดที่ว่าจะเสียงมันจะบอกที่ท่อเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ
ดูภาพรวมก่อน
อ่าอย่างอะไรอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ
สวยนะคะ
อ่า ดูไม่เหมือนใครดี
อืม
นะครับดูไม่ค่อยเหมือนใครดี อ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกัน
นี่เดิมศูนย์หมดเลย
ใช่ครับผม
ประวัติรถเป็นยังไงบ้างคะ
ประวัติรถก็ จะพูดว่ายังไงดีคือประวัติดีแน่นอนเพราะว่ารถใช้น้อยนะครับยังไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ แล้วก็ได้เดิมค่อนข้างคือค่อนข้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่มีร่องรอยเลย
อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทรถแล้วก็ให้ดูเลขไมล์กันนะครับ กดสติกเกอร์มอกนะครับ เอ่อการใช้งานอะไรต่างๆนะครับผมก็ยังอยู่ครบนะครับ
นี่เรามาดูกัน
อ่าดูที่เข็มขัดนิรภัยนะครับผม
ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวดูคอสอนิดนึงนะครับว่าคอสอเท่าไหร่เอ่ยอ่ายี่สิบเอ็ด นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ด นี่ประตูแคปด้านหลังนะครับก็เหมือนกันหัวน็อตอย่าลืมนะครับว่าเขาแต้มสีมาไม่ใช่ว่าเป็นสนิมนะครับคุณลูกค้า อ่า
ทางนี้เห็นชัดกว่า
อ่าโอเคครับผม แล้วก็ในส่วนของเรื่องกุญแจนะครับผมจะได้เป็นดอกรีโมทมาหนึ่งดอกแบบนี้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกกระจกไฟฟ้าพวกนี้นะครับอันนี้คือเป็นรุ่นเริ่มต้น มันก็ไม่ถึงกับเริ่มเริ่มต้นหรอกก็คือเป็นรุ่นกลางๆนะครับแต่ว่าเขาก็ ให้ความพิเศษเรื่องสีเรื่องอะไรมานะครับ
เป็น limited ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม งานเบาแอร์ก่อนแอร์ค่อนข้างแรง
ลองดม
อ่าเนี่ยถ้าเราปรับเบาะเยอะๆก็ขับสบาย นะครับ
เสียงดังมากเลยค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ถึงกระดังมากเพราะว่าตามที่แจ้งเลยนะครับรถยังเป็นเครื่องยนต์เดิมๆอยู่แล้วก็เรื่องกำลังอัดเรื่องอะไรมันก็ไม่ได้แบบทำให้ท่อมันดังขนาดนั้นนะครับก็คือดังกำลังเพาะ นะครับ ก็จะเป็นตัวพับปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมเลขไมล์ก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย กว่าโลนะครับผม สองหมื่นสามพันเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ก็มี อาจจะอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวสอดออกมาให้ดู เข้าสู่แล้วนะครับผมเข้าสู่แล้วนะครับ ต่อไปก็เข้าที่ สามหมื่นสามพัน ได้เลยนะครับผม อันนี้เจ้าของเก่าเขาน่าจะเข้ามาให้นะครับที่ มิตซูราชบุรี นะครับผม มีถุงลมนิรภัยให้นะครับแล้วก็มีพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ จอเครื่องเล่นนะครับผม อาจจะเป็นจอเครื่องเล่นแบบนี้นะครับก็เชื่อมต่อบลูทูธ โทรศัพท์มือถืออ่าพวก ยู เอส บี อะไรได้เลยนะครับ อ่า ระดับรถก่อนนะครับ จะคุยกันไม่รู้เรื่อง อ่าระบบแอร์ปรับ manual นะครับผมเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ อ่าเบรกมือตัวนี้ก็เป็นช่องวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้เล็กๆน้อยๆนะครับผมนี้ก็เป็นเก๊ะใส่ของ นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่อง สมุด คู่มือ ตรงนี้นะครับอ่า คือมิตซูส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้มาแค่เล่มเดียวนะครับ อาจจะเป็นสมุดรับบริการและคู่มือการใช้รถนะครับผมในเล่มเดียวกันเลยเขาก็ให้ มาตามนี้นะครับอ่า
ดีนะคะ ไม่ต้องให้เยอะ
ใช่ครับถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันมันเยอะไปผมก็ไม่รู้ว่ามันเกะกะความความคิดส่วนตัวนะอันนี้ก็เข้าศูนย์ไปแล้วนะครับผม ต่อไปเข้าคุณลูกค้าเข้าครั้งที่ครั้งที่สามเข้าไปแล้วนะครับต่อไปเข้าครั้งที่สี่ได้เลยครั้งที่สี่ ครั้งที่ จนถึง ครั้งที่สิบ นะครับ อ่า อันนี้
นี่เจ้าของดูเข้าศูนย์ตลอด
ใช่ครับผมอันนี้ก็ เอ่อบัตรระยะนี่แสนโลนะครับผม ไม่เกินหกสิบเดือนอ่านี้ก็ เก้าหมื่นโลไม่เกินห้าสิบสี่เดือนนะครับก็คือรถเช็คศูนย์มาตลอดอยู่แล้วนะครับอันนี้คุณลูกค้าก็เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับผมร่องรอยนี่ไม่มีเลยนะครับผมร่องรอยการขีดข่วนหรือ อะไรมาขูดมาขีดอะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับ อ่าแล้วก็ด้านบนนะครับผมผ้าหลังคาฝ้าเพดานนะครับ ร่องรอยการเจิมไม่มีเลยนะครับผมไม่มีร่องรอยการเจิมเลยนะครับ อ่า อาจจะมีแบบ มือขึ้นไปโดนเล็กน้อยๆนะครับผมที่เหลือก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับปกติ อ่ะโอเคก็
แคบไหมคะ
ก็คือเนี่ยถ้าแบบปรับสุดๆอ่ะขาก็ไม่ถึงแล้ว <laughs> นะครับแต่ถ้านั่งขับปกติ นะครับผม เอาแบบตัวผมเป็นหลักเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมที่นั่งด้านหลังก็นั่งได้สบายนะครับคนขับก็ขับสบาย นะครับ แบบนี้เลย อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันต่อได้เลยนะครับว่าจะ มีร่องรอยชำรุดทรุดโทรมอะไรลงไปหรือเปล่านะครับ อ่า ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ คือถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวคคีนดีเซลนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เหมือนเดิมนะครับผม ใหม่ทุกจุดนะครับสภาพนี่คือบอกได้เลยว่า การันตีว่าผ่านนะครับผม อ่าก็ยังไม่ได้มีการปรับแต่งเรื่องเครื่องยนต์มาแต่งใดนะครับแต่ว่าเรื่องท่อบางที อาจจะเป็นที่ว่าจัดโปรโมชั่นตอนที่ออกจากศูนย์นะครับที่ว่าเปลี่ยนท่อหน้าเพลาอะไรพวกนี้นะครับแล้วบางทีแบบลูกค้าอาจจะชอบอ่ะก็ จัดไปนะครับเขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ
แต่เครื่องใสๆเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็ยังไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรมาเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูด้านนี้กัน
มีรับประกันตัวรถให้ไหมคะคันนี้
ก็รับประกันนะครับผมในส่วนของทางเราเนี่ยก็จะมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู นะครับผมที่ สามปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับผมส่วนอะไรต่างๆช่วงล่างนะครับก็มีรับประกันให้ตามที่บริษัทเรากำหนดนะครับผมแต่ว่ารถวารันตีศูนย์ว่ายังอยู่นะครับก็ เข้าศูนย์ได้ปกตินะครับ
ทุกจุด
ใช่ครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถใหม่ๆเอ่อขออภัยครับรถที่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่ๆออกมานะครับผมเขาก็จะรับประกันจากศูนย์ก็แบบยาวนานมากยิ่งขึ้นถ้าว่าเราไม่ได้แบบไปปรับแต่งอะไรมันมากนะครับก็มีวารันตีศูนย์ของเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ฝาก ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับผมราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของทาง KRsmartCar ได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ